วงการบันเทิงเศร้าอีกคู่เมื่อ มารี บรินเนอร์ นางเอกดังเลิกกับ พิชญ์ กาไชย หลังออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อว่า ตอนนี้โสดแล้วครั้งนี้น่าจะโสดนานสุดไม่ได้ปิดใจกับใคร ประเด็นร้อนสืบเนื่องมาจากเพจดังเจ๊มอย 108 ได้โพสต์ภาพหมู่ที่มีบรรดาคนดังในวงการบันเทิงทั้ง โต้งทูพี พลอย เชอร์มานรวมไปถึงวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ที่มาพร้อมกับนิกธนภูมิกุล อีกทั้งยังมีเป๊กสัญชัยเองตระกูล มารี บรินเนอร์ และไฮโซพกประธานวงพรประภาและเขียนแคปชั่นเป็นอีโมจิยิ้ม ซึ่งทางด้านสาว มารี บรินเนอร์เองก็เพิ่งถูกโยงข่าวลือนางเอกหน้าเหวี่ยงขนของออกจากบ้านแฟนด้วย ต่อมา มารี บรินเนอร์ สุดท็อปฟอร์มสวนกลับนักข่าวกลางวงสัมภาษณ์หลังเผยสถานะไฮโซพก จนวงสื่อแทบแตกโดยเธอกล่าวว่า เรื่องโยงไฮโซพกอันนั้นสุดยอดเลย เพราะว่าไม่รู้จักกันเลยอยู่ๆเอาเราไปโยงกับผู้ชายคนอื่นมันไม่ให้เกียรติทั้งเราและคนนั้น แล้วก็คนของเรา มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ บางทีก็เกินไป ประเด็นเลิกพิษไม่จำเป็นต้องอัปเดตเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างไพรเวทรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ความรักปิดไหม ปกติค่ะ ไม่ใช่คนปิดไม่ใช่คนเปิดแค่รู้สึกว่าบางทีเราใช้ชีวิตแบบส่วนตัวก็มีความสุขดี ถือว่าโสดไหมคะ ทำไมต้องจี้อ่ะ ล่าสุดวงการบันเทิงเศร้าอีกคู่เมื่อ มารี บรินเนอร์ เลิก พิชญ์ กาไชย ปิดฉากรักแล้ว พร้อมกับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ตอนนี้โสดแล้วครั้งนี้น่าจะโสดนานสุดไม่ได้ปิดใจกับใคร ค่อนข้างตามใจตัวเองตาม feeling ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะตอนนี้มีความสุขดี มีเวลาว่างในการแต่งตัวมากขึ้นทำให้มีเวลาไปเจอผู้คนมากขึ้นปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหา หรือไขว่คว้าหาอะไรก็เป็นคนที่อยู่เฉยๆแต่ถ้าเจออะไรที่ดีและถูกเวลาก็ค่อยว่ากันไป